อันนี้ก็เอาออกมาได้แล้วนะครับ สภาพ รูไม่เสียหายนะครับ นะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่เอาอะไรใส่เข้าไปในเราบีบแค่นี้ก็บี้ละ คือ เหล็กหรือ อะไรที่เราเสียบเข้าไปเนี่ยมันจะประคองไว้ครับ ไม่ให้ตัวทองเหลืองเนี่ย เสียหายไปมากกว่านี้คือแค่ว่าจะเอาดึงออกให้ได้ครับ คือจริงๆมันเสียหายก็ช่างมัน อันนี้นะเพื่อ เราจะเปลี่ยนนะครับเดิมเนี่ยมันจะมีตัวเป็นแบบนี้อันนี้พลาสติกเนี่ยชอบแตกนะครับของวันแคนเนี่ย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ นะครับ ตัวนี้มีขายนะฮะของผมมีขายก็อันเนี้ยมันจะเป็นของ Harley นะครับใส่ของ Harley แล้วก็รูตัวเนี้ยของแต่ละที่ผมเท่าที่ผมทำมานะ จะไม่ค่อยจะเข้ากันสักเท่าไหร่ นะครับ ถ้าไม่เท่าเนี่ยผมต้องผมจะต้องฝน นะครับฝนตัวนี้ออกให้มันขนาดมันได้นะครับ เดี๋ยวมาดูของผมก็จะใช้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมวัดดูแล้วอันนี้จะมีขนาดความโตนะครับ จะใส่ไปในรูเนี้ยถ้าเราฝืนใส่เนี่ยรูนี้แตกนะครับ นะฮะแตกนะครับ ถ้ามันใหญ่เกินไปเนี่ยผมใช้วิธีนี้ครับใช้สว่านเลย นะครับ ใช้สว่านปั่นแล้วก็ใช้ กระดาษทราย ขัด ปั่นไปแล้วก็ขัดไปแต่อย่าเพลินนะถ้าเพลินนี่เพราะทองเหลืองเนี่ยเนื้อมันอ่อนนะครับแป๊บเดียวนี่มันมัน เหลือเล็กนิดเดียวนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวทำเสร็จแล้วก็จะมาใส่ ครับ
ครับก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเอามาฝากกันสำหรับสมาชิกที่ หาเดือยทองเหลืองมาได้ใหม่หรือสั่งของผมไปแล้วเอาไปใส่มันถ้ามันฟิตเกินไปแล้วอันนี้คือวิธีที่ผมทำนะครับ ก็สามารถทำตามได้นะครับผม
ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็จะได้แค่นี้นะ จะลึกไปกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าเขามีบ่าอยู่ข้างในนะครับก็ จะเข้าไปได้แค่นี้อันนี้ผมก็ตั้งตำแหน่งตามเดิมของโรงงานนะครับตำแหน่งก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ โอเคคาบูลูกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับมีสายตั้งรอบเดินเบามีสายโช้ค เดือยทองเหลืองใหม่นะครับ อะไรภายในนะครับคาบูพวกนี้เนี่ยเป็นคาบูที่มาจากโกดังนะครับแล้วก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่ถ้าผมจะทำเพื่อเทิร์นหรือจะขายเนี่ยผมก็เอามาทำให้ให้มันสมบูรณ์เลยนะครับสมบูรณ์พร้อมใช้เลยบางลูกมันอาจจะราคามันอาจจะแพงนะครับสำหรับที่ผมลงขายนะฮะบางลูกมันอาจจะถึง ห้าพัน ห้าพัน กว่า นะครับเพราะว่า มันเปลี่ยนหมดอะครับเปลี่ยนเดือยทองเหลืองเปลี่ยนผ้าผ้าไดอะแฟมเปลี่ยนซีลถ้วยนะครับหนักๆเลยถ้าพลาดไดอะแฟมตัวนี้เสียก็เรียบร้อยครับ แล้วก็ล้าง เซตปรับจูนไปให้ใหม่หมดนะครับ ของผมนี่ใช้งานได้เลย นะฮะแล้วก็ปัญหาที่มันจะตามมาเป็นเป็นประจำของ Vulcan ก็คือน้ำมันท่วมบ่อยก็ต้องล้างถังนะครับ โอเคครับผม
ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ทริคเล็กๆน้อยๆสิ่งดีๆแบบนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ติดตามกันแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ